예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 너만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어.
Hola สวัสดีค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นปกคลิปไปนะคะ วันนี้เรากับพี่เป้จะพาทุกคนไปช้อปปิ้งของฝากของที่ระลึกของประเทศโปรตุเกสนะคะ เราเชื่อว่าหลายคนต้องเคยประสบปัญหาใช่ไหมคะว่าไปเที่ยวประเทศนั้นประเทศนี้ไม่รู้จะซื้ออะไรเป็นของฝากกลับไปฝากคนที่บ้านดี และไหนๆเรากับพี่เป้ก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวโปรตุเกสแล้วใช่ไหมคะ เราก็เลยทำคลิปนี้นะคะมาเผื่อเพื่อจะเป็นไอเดียให้ทุกคนนะคะ ว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสไปเที่ยวโปรตุเกสจะได้รู้ว่าเออมีของฝากของอะไรบ้างที่น่าซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านนะคะ ซึ่งของฝากของที่ระลึกของประเทศโปรตุเกสจะมีอะไรบ้างนั้น ตามเรากับพี่เป้กลับไปที่ประเทศโปรตุเกสกันเลยค่ะ นี่เป็นแหล่งร้านที่จะขายพวกของฝากของที่ระลึกนะทุกคนเนี่ยมีหลายร้านเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของที่ระลึกกันนะจ๊ะ อันนี้คือร้านของฝากของเขานะคะ สวยจังเลย พวกลวดลายอย่างเงี้ยชอบมาก เรามาซื้อ magnet นะทุกคน เป็นของที่ระลึกที่เราไปเมืองไหนประเทศไหนเราจะต้องซื้อกลับมานะ ก็มีหลายแบบเลยแหละ แต่ว่าเราเลือกอันนี้ นี่เห็นไหม ที่เราเลือกอันนี้เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์ของอ่า lisboa เยอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า lisboa ก็คือลิสบอนนั่นแหละ ก็คือเนี่ยค่ะกระเบื้องสีฟ้าที่เราบอกว่ามันคือสัญลักษณ์ก็คือ azulejos นะ ไก่ตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะทุกคน แล้วก็ tram เนาะ แล้วก็มีปลาซาดีน อันนี้คือสัญลักษณ์ของเมืองเอ่อลิสบอนเนาะ ประเทศโปรตุเกสเราก็เลยเลือกอันนี้จ้ารถ tram ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะของเมือง lisboa นะคะ ลิสบอนนั่นเองนะคะ ที่จะต้องซื้อหาฝากกันนะจ๊ะทุกคน นี่สวยงามมากเลย เออจริงเป็นของประดับที่สวยจริงๆทุกคนแล้วมันดูเก่าด้วย เหมือนตั้งใจทำให้เก่าให้ดูเก่า หรือว่ายังไง หรือมันเก่า หรือมันฝุ่นเขรอะ อันนี้เหมือนที่เราเห็นตรงสะพานเนาะที่เราบอกเหมือนประเทศบราซิล เนี่ยของฝากเขาร้านของฝากทั้งนั้นเลย ตอนนี้เรากำลังมองหาน้องไก่นะจ๊ะทุกคน
Rojo.
Rojo อ่าพี่
Para mí.
พี่เป้เลือกไก่ แดง
¿Este o este?
Como tú quieras.
¿Rojo o negro?
Como tú quieras. <laughs> พี่เป้ถามว่าจะเอาสีดำหรือ สี แดงดี
Ok, yo los dos.
เราเลือกตัวนี้นะจ๊ะ เราจะมาเล่าเรื่องราวคร่าวๆนะว่าทำไมเป็นน้องไก่ <laughs> สำหรับตำนานของเขานะคะที่เกี่ยวกับไก่เนี่ยก็เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาจะเดินทางไปแสวงบุญที่เมืองซานติอาโก เดคอมโปสเตลาที่สเปนนะ ระหว่างทางที่เขาไปจากโปรตุเกสไปสเปนนะ เขาถูกกล่าวหาจากเจ้าของที่ดินแห่งนึงนะคะว่าลักขโมยของเขาอะไรของเขานะคะ ก็เลยเขาก็เลยโดนจับแล้วก็โดน เข้าคุกประมาณนั้นในสมัยนั้นนะ โดนเข้าคุกเสร็จแล้ว แล้วก็เขาก็เกิดการพิพากษากันขึ้นว่าเขาจะต้องโดนประหารชีวิตด้วยการแขวนคอนะ ในวันที่เขากำลังจะโดนแขวนคอเนี่ย ก็พอดีเขาก็ร้องขอว่าขอเขาไปพบกับผู้พิพากษาหน่อยได้ไหมอะไรประมาณอย่างนี้นะ เขาก็เลยพาไปเจอผู้พิพากษาแล้วเขาตอนนั้นผู้พิพากษาเนี่ยกำลังนั่งกินไก่อยู่นะคะ ทุกคนกำลังนั่งกินไก่ย่างอยู่ แล้วผู้ชายคนนี้บอกว่าเขาไม่ผิด เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเขาไม่ผิดจริงๆนะคะ ไก่ตัวที่กินเนี่ยมันจะร้องมันจะลุกขึ้นมาแล้วก็มาร้องขันให้ผู้พิพากษาฟัง ซึ่งผู้พิพากษาเนี่ยก็ไม่เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อไก่ย่างจะไปอยู่ดีๆมันจะมาลุกขันได้ยังไงอะไรเงี้ย ก็เขาก็เลยผู้พิพากษาก็สั่งให้อ่าไปประหารชีวิตก็คือด้วยการแขวนคอ แล้วปรากฏว่าอยู่ดีไก่ย่างก็ลุกขึ้นมาขันจริงๆทุกคน <laughs> พอลุกขึ้นมาขันเสร็จปุ๊บผู้พิพากษาก็เลยประมาณว่าอ้าวแสดงว่าผู้ชายคนนี้ไม่ผิดนะสิ เพราะว่ามันแสดงมันเกิดปาฏิหาริย์ไงว่าอยู่ดีไก่ย่างที่กำลังกินอยู่จะลุกขึ้นมาขันได้ยังไง ผู้พิพากษาก็เลยรีบวิ่งไปที่ลานประหารนะคะ และโชคดีมากเลยว่าอะไรป่ะ ผู้ชายคนนี้ไม่ตาย ไม่ตายก็เพราะว่าเชือกที่เขาผูกปมขึ้นมาเนี่ยมันผูกไม่ดีเขาก็เลยตกลงมาเขาก็เลยรอดชีวิตนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องราวว่าไก่ตัวนี้สร้างปาฏิหาริย์สามารถช่วยชีวิตผู้ชายคนนี้ได้ พอผู้ชายคนนี้เขาไปแสวงบุญที่เมืองซานติอาโก เดคอมปอสเตลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็เลยกลับบ้านเขาแล้วเขาก็เลยสร้างไก่ก็คือแกะสลักทำไก่ขึ้นมานะคะ ซึ่งตัวที่เขาแกะสลักเนี่ยก็ยังคงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่อยู่ที่เมืองที่เขาอยู่เนาะนี่แหละคือเรื่องราวของความอัศจรรย์ของไก่ที่สามารถช่วยชีวิตคนได้ คนที่นี่เขาก็เลยเล่าเป็นตำนานมานะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ว่าทำไมถึงมีเป็นของที่ระลึกที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับไก่ด้วยนะคะ อันนี้คือเรื่องราวคร่าวๆนั่นเองนะคะทุกคน
เราไปกันต่อที่หมวดของกินที่เป็นของฝากขึ้นชื่อของประเทศโปรตุเกส อย่างที่ทราบกันนะคะว่าที่นี่จะโด่งดังเรื่องปลาซาดีนมากๆ ดังนั้นร้านที่เราแนะนำให้ไปซื้อปลาซาดีนกัน ก็คือร้านนี้ค่ะ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยจะมีชื่อว่าโลกมหัศจรรย์ของปลาซาดีนโปรตุเกส ร้านนี้เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สอง พันสิบหก มีหลายสาขาทั่วประเทศโปรตุเกสและในต่างประเทศด้วย ที่เราอยากให้ทุกคนมาซื้อปลาซาดีนที่นี่ ก็เพราะเขามีปลาซาดีนกระป๋องหลากหลายรสชาติมากๆ ไม่ว่าจะเป็นปลาซาดีนในน้ำมันมะกอก ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ ปลาซาดีนย่างพริกไทย ปลาซาดีนรมควันรสเผ็ด และไม่ใช่แค่ปลาซาดีนเท่านั้น เขายังมีอาหารทะเลอย่างอื่นด้วยนะคะ เช่นแซลมอน ปลาหมึก ปลากระพง หอยแมลงภู่ กุ้ง ซึ่งจะซื้อแบบกระป๋องเดียวเดียวๆหรือจะซื้อเป็นเซตก็ได้ แต่ที่เราอยาก recommend คือปลาซาดีนในรูปแบบกระป๋องแห่งกาลเวลา ที่จะระบุปีต่างๆไว้ข้างหน้า เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ จนถึงปีปัจจุบัน พร้อมข้อความเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในปีนั้นๆ ซึ่งเหมาะมากที่จะซื้อกลับไปเป็นของฝาก และมอบให้คนที่คุณรักในวันเกิดหรือวันครบรอบต่างๆก็ได้ค่ะ ส่วนของกินอีกอย่างที่ไม่ควรพลาดซื้อกลับไปเช่นกัน นั่นก็คือทาร์ตไข่ของประเทศโปรตุเกส ซึ่งถ้าเดินตามท้องถนนทั่วไปจะเห็นทาร์ตไข่วางขายอยู่เต็มไปหมด แต่ที่เป็น original ของแท้เก่าแก่มายาวนานกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี และมีรสชาติอร่อยมากๆ จะอยู่ที่ย่านเบเลมในเมืองลิสบอน ซึ่งร้านจะตั้งอยู่ที่นี่ที่เดียวไม่มีสาขาอื่นนะคะ ในแต่ละวันจะมีลูกค้ามายืนเข้าแถวรอต่อคิวเพื่อไปนั่งกินทาร์ตไข่ในร้าน รวมถึงซื้อกลับไปเป็นของฝากให้คนที่บ้านด้วย เราขอการันตีว่าทาร์ตไข่ของที่นี่อร่อยจริงสมคำร่ำลือ แป้งข้างนอกจะกรอบๆ ส่วนเนื้อในก็นุ่มฉ่ำไม่หวานจัด รับรองซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอน จบจากของกินเรามาเอาใจคอกีฬากันบ้าง ใครๆก็รู้ว่าโปรตุเกสเป็นบ้านเกิดของนักฟุตบอลชื่อดัง อย่างคริสเตียโนโรนัลโด หรือ ซี อาร์ เซเว่น ดังนั้นเสื้อบอลกางเกงบอลที่ปักชื่อโรนัลโด หรือจะเป็นเสื้อทีมโปรตุเกสเอง ก็เป็นของดีของเด็ดที่ควรซื้อกลับไปเป็นของฝากเช่นกันค่ะ
และนี่ก็คือโรนัลโดนะจ๊ะทุกคนเป็นชาวโปรตุเกสนั่นเองเนาะเขาก็เลยมีหุ่นมีรูปปั้นมายืนอยู่ตรงร้านนะ แล้วก็ นี่ นั่นเป็นไงล่ะเท่ไหมเสื้อเบอร์เจ็ดนะจ๊ะนี่แล้วก็มีเสื้อ เบอร์เจ็ดด้วยเยอะแยะไปหมดเลย เขียนว่าโรนัลโดทั้งนั้นเลย นี่เสื้อเด็กเสื้ออะไรก็จะมีหมดนะจ๊ะ ว้าว นี่ มีลายเซ็นด้วย แล้วก็ข้างบน ก็เป็นลายเซ็นของโรนัลโดนะจ๊ะ และนี่ก็คือถ้วยนะคะ ที่เขาได้แชมป์เมื่อปี สองพันสิบหก นะ ทั่วทั้งร้านจะเขียนว่าคริสเตียโนโรนัลโดหมดเลยนะจ๊ะทุกคน เนี่ยถ้าสังเกตจริงๆเนี่ย ทั้งร้านเลย จะเป็นคริสเตียโนโรนัลโด Todo โรนัลโด
Sí. Y de ropa interior.
แม้กระทั่งชุดชั้นในนะคะ ก็จะเป็นโรนัลโดหมดเลยทุกคน เนี่ย
Quase uma.
นี่เสื้อเด็กก็ยังเป็นโรนัลโดนะจ๊ะ ทั้งร้านเป็นโรนัลโดหมดเลย
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do.